ไอ้สักเป็นอะไรลุงพ่อลุงแม่แล้ววะเรื่องปะเมียเจ้าน่ะเออล้งเนาะนก็ว่าปะกับปะเดียวแต่ไอ้นี่ทันก็ปะเลยเออผดีเขาเศราผู้สาวใหม่ให้เจา้าวันนี้เป็นไทยเสียงข่วงได้เหต้าเหดนาก็เป็น้ตงอยู่ขวากินก็เป็นที่สำคัญน,น่ะผู้นี้ขาวงาม,างามตู้ยคือเมียเจ้านั่นไงเจ้าปรสงนี้เมียไอ้เราก็มั่นอะไรเวียกเพื่อนเวียกซานแต่งอยู่เขา,า,<ว>ากินอาาียงนีเราเห็ดเป็นหมดแล้วว่า แล้วเจ้าพี่โบกเราเนง่ยได้จากคือเฮ็ดไอ้กระทูบบกพ่อแม่เราบอกคือจะว่ามันนั่กทันเดอเรา,เอายันไอ้ป้าตี้เราจก่งลูมันขึ้นนี่เออทั้งท่านก็ดีเอ้ยเขาจะไปครอบเสาเคียงของพนนูนันก่อนว่าเจ้าบริบบทปาแต่เราได้แอร์กับิป,ปะาเลยนี่อ้าวสิปะาไอ้ยัปปงปานนั้นว่าเราดูเรามันละเราก็เริ่มลูกเริ่มมันแล้วแต่ว่าเราตุ้ยน่ะลูก,กก็ยากนั่งก็ย่างย่างก็สิบุร้อนโตแล้วแล้วเฮ้ยไอ้สักเจ้าคือเบาอย่าจ้อยไปให้เรากินอย่าจ้อยยัง ยาจ่อยในตาเอ็ดนี่เดบะบ้ามันจ่อยแท้สะบอจ่อยแท้เนอะให้กินก็จ่อยอย่างนี่นะกินแล้วให้ไข่มันหนาท้องยุบลงเห็นให้น้ำหนักลดลงบอกนตรายต่สุขภาพเห็นผลตามในกล่องแรกเลยไดดโอ้คักแท้สันซื้อมาแต่สั่งนี่ก็ซั่งยู่เพ็ดในตาเอ็ดทันเดะเออขันซั้นเจ้าก็สั่งมาให้เมียเจ้ากินเออเมียจังจังจ่อยหลงงามขึ้นเออขอบใจขอบใจเดี๋ยวアジไปสั่งให้เมียกินก่อน <c oughs>